สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาอัปเดตสับปะรดค่ะ ที่ปลูกไว้ตอนที่ปลูกแตงกวานะคะ แต่ตรงนี้ก็ที่เดิมของต้นสับปะรดเก่าแล้วค่ะ ตอนเอาสับปะรดออกเสร็จแล้วก็ปลูกแตงกวากับถั่วค้างไปก่อน ตอนนี้แตงกวาก็หมดลูกก็สับปะรดก็โตค่ะ กำลังเริ่มรัดแล้วค่ะ ปลูกในล้อยางค่ะเพื่อนๆ ไม่มีพื้นที่ก็ปลูกได้นะคะ สับปะรดค่ะ เริ่มรัดแล้วนะคะเพื่อนๆ ได้หลายล้อยางอยู่ค่ะ ส่วนต้นเก่าที่ยังมีลูก อันเก่าที่ยังปลูกทีหลังคราวนั้นก็เพิ่งออกลูกค่ะ โตแล้วเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ <laughs> มี3จุกด้วย นี่ก็มีลูก อันนั้นก็ลูก นี่ก็ลูกค่ะ นี่รุ่นเก่านะคะเพื่อนๆ นี่รุ่นใหม่ยังเล็ก ตอนนี้รุ่นเก่าเป็นลูกอยู่ค่ะ ปลูกใหม่อีกหลายหลายต้นค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ